<sighs> ช่องเปโดคนหนึ่งครับ ที่จะมาบอกว่าวันนี้เลื่อน TikTok มาก็เจอช่องหนึ่งครับที่เศร้า มันคงไม่ใช่ช่องหนึ่งครับ มันคงมีหลายช่องครับที่เศร้าๆครับ แต่ผมจะบอกว่าช่องผมเนี่ย เป็นที่พักใจให้ทุกคนได้นะครับ ถ้าคุณไม่สบายใจในชีวิตอ่ะ ก็ทักแชทมาคุยกับผมได้นะครับ อย่างน้อยอ่ะ คุณได้มาเลื่อนดูน้อง Nahida ของผมเนี่ย คุณก็ยิ้มได้นะครับ ผมไม่ได้พูดว่า เฮ้ย มันเป็นจริงเหรอ คุณลองมาดูผมทำอินฟลูก่อนนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆ แล้วคุณมาบอกผมในคลิปนี้แล้วกันว่ามันดีหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้บอกว่าคุณคนเดียวหรอก บางทีคนดูของผมหลายๆคนอ่ะ เขารู้สึกชอบใจนะ เวลาผมทำอินฟลูอย่างเงี้ย เขารู้สึกมีความสุขครับ ที่ได้เห็นตัวละคร Nahida บางทีคุณไม่จะต้องลงมือทำเองหรอก คุณมานั่งดูผมอ่ะ คุณก็สุขได้เว้ย เพราะว่าคุณเห็นตัวละครไหมล่ะ ว่าน้องกำลังยิ้มอยู่ ใช่ครับ น้องกำลังยิ้มอยู่ ทำไมคุณต้องทำหน้าบึ้งอ่ะ ทั้งๆที่น้องยังยิ้มอยู่ ครับ ยิ้มได้แล้วครับ มันไม่มีอะไรเศร้าไว้ตลอดชีวิตหรอกครับ อย่างน้อยในโลกนี้มันยังมีเรื่องที่ดีอยู่ครับ